สวัสดีเข้าสู่เพจใหม่ เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวอาจารย์
Welcome to Ren Walker.
วันนี้ก็จะแบบชิลๆหน่อยเพราะว่ามันมีเรียนคาบเรียนที่แบบชิลๆไม่ต้องนั่งเครียดอยู่ในห้องเรียนนั่งกระแดะสวยๆไปวันๆอะเนาะ ใช่ไหมน้องต้า
เช้า ง่วงนอนจะนอนแล้ว
เพื่อนรักคนนี้ ก็คือให้กูอัด vlog แต่จะนอน
ก็ทำอันนี้กัน อะไรอ่ะ
อัด vlog
สวัสดีค่ะ เขียนอะไร
อีพวกชะนีเมายาคุม วันว่างๆที่อยู่โรงเรียน
ไปเข้าน้ำกัน
เฮ้ยจะเข้าห้องน้ำผู้หญิงจะเข้าห้องน้ำผู้หญิงแล้วนะ ไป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  เริ่มการแอปแมนอัด vlog เขา
It is my ผัว
เนี่ย เมียหลวงเมียน้อย
เร็วมากอ่ะ ใช่แล้ว อะไร
เยี่ยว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  อุ้ยทำไมเย็นจังเลยอ่ะ
เปิดแอร์ไง ถามอะไรคะควาย
นี่ก็จะเป็นตึกอบจของพวกเรา
ไปสมัครขณะนี้นะคะ แล้วก็ กำลัง ไปเข้าห้องน้ำเพราะปวดขี้มากเลยหยอกหยอก
เข้าไปจะมีคนเห็นปะวะ จะได้เข้าห้องน้ำหญิงแล้ว
แอบกูเข้า
คำว่าแอบของเขานี่คือห้องน้ำหญิงนะเป็นห้องน้ำที่ผู้ชายเข้าไม่ได้ซึ่งยังมีอีกอยู่นะ และตอนนี้ได้ออกจากห้องน้ำที่อุบาทที่สุดในโรงเรียนนี้แล้วนะ เออ แล้วใครอุบาทสุดในกูนี่ <laughs>
ไม่น่าถาม
เอ้าแล้วอีตุ่มอ่ะ
ไม่ได้มา
ขอโทษแล้วกัน
ไม่ไหวแล้วค่ะ ตอนนี้อีกประมาณ5 วิเราจะเดินไปเจอกับแดดที่เหี้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์อาจารย์
ไทเกอร์เดินแบบ
ได้หัวข้อแล้วจ้ะกูบอกเลยว่ากลุ่มกูเด็ด และนี่อีกตัวที่ไม่ทำอะไรเลย นะคะ อีอะไรอะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไร คุณครูคะ คือหนูรออยู่อ่ะครู ก็คือตอนนี้นานมาก คือนานแบบนานมากๆ
นานจริงนานแบบ
กลุ่มนั้นอะอะไร หัวข้ออะไร เศรษฐีเงินล้าน อยากได้เงินเสร็จ ไม่เข้าใจ คือเนี่ย
อีนี่ก็แบบรีบคิดหัวข้อทำทำไม
เนี่ย ได้4ข้อแล้ว นั่นอะได้กี่ข้อ เม้น8มดยังไม่ได้เลย เห็นใครไหมจ๊ะ เห็นอีเออไหมจ๊ะ <laughs> เขาทำอะไรอ่ะ เขาทำอะไร อันนี้อะไร อันนี้อะไร ยืนอยู่คนเดียว ทำอะไรเนี่ยฮะ วอลของเพจฉันต้องดังทั่วไทย นี่คือโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิต มีคนอย่างเราอะโรงเรียนไม่เงียบแน่นอน บอกเลย
เราก็จะรอเป็นเสือต่อไปเนี่ยยิ่งรอยิ่งคิดได้
ใช่ ตอนนี้เป็นเสี่ยวแล้ว แล้วแบบความคิดเริ่มผุด ฝาแฝด อ๋อ ไม่ร้องนะ <laughs> อ๋อ แค่ไอติมควยหมาควยเดียวเท่านั้นเอง ร้องไห้เลย ไม่ร้องนะ
มึงทำทำไม
<laughs> มึงแค่ไอติมควยหมาอันเดียว ไม่ร้องนะ <laughs> เดี๋ยวซื้อให้ใหม่จ้ะออม เราซื้อให้เธอใหม่แล้วนะ ยิ้มยัง ยิ้ม เอาไหม เอา เอาไหม เมื่อกี้ลืมถ่ายร้านไก่ที่ชอบ อร่อย ไก่ดิดคออ่ะ
Welcome to Ren Walker.
ได้กลับบ้านแล้ว เหมือนคนเหงาเลยอะแบบ ต้องคุยกับกล้องอะอย่าทำแบบนี้ แฟนคลับกูแบบกลัวมึงออกไปอยากกินอะ
ก่อน
ไม่เอา เอาหมูด้วย เอาหมูด้วย อยากกินหมู เอาหมูชิ้นใหญ่ เอาชิ้นใหญ่ ไม่ต้องเก็บเอาไว้ให้หมากินหรอก มันจะเป็นคลิปแรก ใน channel กู
เดี๋ยวดู
ไปแล้ว เดี๋ยวถึงบ้านแล้ว เจอกัน
สวัสดีจ้ะลืม คือตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะแบบ ก็นานแล้วแหละ แต่ว่าเพิ่งมา ถ่าย เพราะว่าลืมไปเลยว่าถ่าย vlog ก็เป็นวันยุ่งๆวันหนึ่งของโรงเรียนเนาะก็ไปโรงเรียนปกติ แล้วก็สนุกสนานกันแบบนี้ทุกวันเลย ขอบคุณนะ ขอบคุณ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย